สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์กันนะคะ
เปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆอ่านโจทย์ปัญหาและเขียนคำตอบให้ถูกต้อง เรามาทำไปพร้อมกันค่ะ เรามาทำไปพร้อมกันนะคะ โจทย์ถามว่ามีเครื่องบินกี่ลำนะคะ เรามานับจำนวนเครื่องบินไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง อ่า ให้เด็กๆเขียนเลขสองลงไป ต่อไปนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้วาดเครื่องบินเพิ่มอีกหนึ่งลำ ให้เด็กๆวาดเครื่องบินลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์ถามอีกว่ามีเครื่องบินทั้งหมดกี่ลำ ให้เด็กๆนับจำนวนเครื่องบินทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เขียนเลขสามลงไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มีต้นไม้กี่ต้น เรามานับจำนวนพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง อ่า เขียนเลขสองลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่าให้วาดรูปต้นไม้เพิ่มอีกสองต้น โจทย์ถามอีกว่ามีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น เรามานับจำนวนต้นไม้ไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ทั้งหมดมีสี่ต้นนะคะ ให้เขียนเลขสี่ลงไปค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ